โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดสนามรบในตำนานกันนะท่านผู้ชม <laughs> เป็นโหมดที่เป็นโหมดรักเลยเป็นโหมดรักของผมเลยไอ้โหมดเนี้ย <laughs> นึกบทอะไรนึกว่าจะเล่นโหมดอะไรไม่ออกก็มาเล่นโหมดนี้ไว้ก่อนนะนะ <laughs> เออใช่ท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะที่เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปพอดีว่าผมเคลียร์งานเคลียร์ธุระเคลียร์อะไรพอดีว่ากะจะไปเที่ยวนะ <laughs> โอเคโอเคไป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 หาคู่ต่อสู้กันไม่มีอะไรจะพูดหรอกเดี๋ยวผมกะจะไปหาที่เที่ยวหาที่อะไรสักหน่อยหนึ่งอะนะเดี๋ยวที่ผมหาจะหายไปเนี่ย โอเคไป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 หาที่หนึ่งของเซิร์ฟดีกว่า อ้าวเป็นใครเนี่ยเจ๊ เจ๊เป็นใคร เป็นใครเจ๊ นี่ละมึง เฮ้ยนี่ไอ้ไอ้ไอ้ละมึงอีเจ๊ ไอ้ไอ้ไอ้ละมึงกล้าสกิดแชมเปี้ยนเหรอ ไอ้ละมึง โอ้ยโอ้ย เจ้าไหลเจ๊ เจ้าไหลเจ๊โอ้ย กูเป็นราชาเกมนี้นะเฮ้ยไอ้ละมึงไอ้ ไอ้ ไอ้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 ละมึง
Pathetic.
ไอ้ไป แม่งแม่งกันได้ว่ามันกันโอ้ย โอ้ย มวยมวยอ่อนแล้วมึงมวยอ่อนเหรอมวยอ่อนเหรอเจ๊ เฮ้ยกระจอกว่ะ เฮ้ยของกู มันของกู ไอ้ ไอ้ ไปไหนเลยอีเจ๊ เอาเอาเฮ้ยของกู เฮ้ยโอ้ วอนละวอนละโอ้ย วอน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 สตีน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่หนึ่งของเซิร์ฟอ่ะ แน่แน่มึงอ่ะโอ้ มันแน่ อืม โอ้ ไอ้ มานี่มึงมึงอะมาดิ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวบ้ากระโปงโอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้อ๋อแบกแบกอ๋อ ไอ้เหี้ยอ๋อตัวขโมยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย แต่เลย แม่งเห็นกูเลือดน้อยนะมึงเห็นกูเลือดน้อยแล้วหิวเหรอ ตีตีตีละมึงตีละมึงไอ้ ไอ้ไอ้ละมึง โอ้ยมันนั่งยานมันนั่งยานไอ้สัสมันนั่งยาน ไอ้แอบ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  ไอ้ยังอยู่ไม่ได้ยังอยู่ไม่ได้ ไอ้สัตว์มันจะกินรู้อีกมันจะกินรู้อีกเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยไปไปไป ไปไปไป ไปไปไป ไม่ โอ้ แตกเลย ไอ้ละมึง เอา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 ไอ้ยุงไม่เข้าเรื่องไอ้ยุงไม่เข้าเรื่อง อ๋อ ไม่โดนไม่โดน เฮ้ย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 เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยขนาดหนีไม่ไกลอะตรงนู้นยังโดนเลย ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ ไม่ผิวอ่ะมึงมึงผิวเหี้ยอะไรต่างๆ ผิวอะไร โอ้ยเจ๊กะ โอ้ โอ้ย สัตว์ ไอ้ไอ้กุ๊กเข่าอีกเออ แปลกเอ้ยเออ เออ ไอ้ละมึง ไอ้เอ้ย นี่แหละมึงนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ยบ้าของโบชิบหายเลย ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไป ไอ้ละมึง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มึงไงอย่าพึ่งไอ้ มาดิ
You shouldn't have done that.
ไปได้ มาดิ
Come.
เอาว่า มึงไปไหน ไอ้เฮ้ย มันลอยมึงลอยไปไหนล่ะ ตายซะ ตีละมึงดีละมึงดีละมึง มาดิเลย ตาย ตาย ตีละมึง
It's over.
มาก่อนตีมึง ไอ้ที่ดึงไอ้ที่ดึง ไอ้ที่ดึง ไอ้ที่ดึงไอ้ไอ้ ไปไหนเล่าไอ้
No more games.
ไรประโยชน์ นี่ละมึงไอ้ ไอ้ละมึง ไหน ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้เย้ย ไอ้มึงไอ้ยังไม่โดนไอ้จะไม่โดน ไอ้เย้ย อ๋ออะไรเนี่ยอะไรอะไร อ๋อ อ๋อ ตีนะมึง ตี
Allow me.
ไรประโยชน์นะมึงอ่ะ ไอ้ โอ้บนหัวมึงเนี่ยน่าสนใจว่ะ หัวมึงนี่น่าสนใจจังเลย มาดิ ไอ้มาดิสิบคิวอ่ะมึงอ่ะ เซิร์ฟที่มีราชาได้คนเดียวมาด้วย แหม เซิร์ฟที่มีราชาได้คนเดียว ไอ้มาดิมาดิเลย มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้สิ โอ้ย แม่งเอ้ยโอ้ โอ้ยไอ้จะเป็นชุดเลย โอ้ยเอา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 ไอ้ แม่งเอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย
It's over.
ไอ้มึงเกะกะ เกะกะว่ามึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาดิโอ้ย ไอ้สัตว์ มึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เพื่อนกันเหรอเพื่อนกันเหรอมึงอ่ะ มาดิโอ้ย โอ้ โอ้ เอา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 เหี้ยโอ้ย เกะกะส้นตีนว่ะ โอ้ยเอาตีละมึง ไอ้เหี้ยบัวพวกมึงพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย ตีละมึง ตีดิ ตีละมึงมาดิมาดิมาสิวะมาสิวะ มาสิวะ ไอ้สัตว์บวกกันเข้าไป โอ้ยเออ แบกเอ้ยแบกเอ้ย โอ้โอ้โอ้ย ไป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  ไอ้มึงหัวมึงก็ต้องเป็นของกู ไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้สัตว์ไอ้ แบกดักยาน ไอ้เฮ้ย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 เฉียวเฉียว เฮ้ยเฉียวเฉียวไม่ไม่ไม่โดนโอ้ย ไอ้ แบกเอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ยตัวนี้จะไปอยู่ไหน ไอ้ มาดิ มาดิเลยไอ้มาดิไอ้สัตว์มาดิ มาสิวะ มาสิวะ จะหนีกูไปไหน มึงจะหนีกูไปไหน มาสิมาสิ มาสิมึงมาดิเลยไปเล่นกัน ไป กาวหัวมึงอะกูขอไอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้สัตว์อยู่ไหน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  อันนี้โอ้ย ตีตี มาดิมาดิเลย ตีละมึงมาดิ ไหน ตีละมึงไปเล่นกัน ตีละมึงมามาสิมาสิ โอ้ย แบกเลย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  จะบด อติจะบด ไอ้โอ้ยโอ้ยยา ไอ้สัตว์มึงขัดชีวิตกู ตีละมึง โอ้ยโอ้ยอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย โอ้ย ไอ้ละมึง ไอ้ โอ้ย โอ้ย ไอ้โดนอีกแล้ว เอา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  ไอ้มึงแค้นอะไรกูเนี่ยโอ้ยมึงแค้นอะไรกู แม่งเอ้ย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนึงนะพอดีว่าผมกะจะหาเกมอะไรอัดดองไว้นะ โอเคโอเคต้องขอจบคลิปก่อนนะโอเคบาย